ภาคอีสานตอนเหนือกับประสบการณ์ครั้งใหม่ที่ฮิวใจนักเดินทางกลุ่มเล็กๆ จากเทือกเขาสลับซับซ้อนของอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลย ไปจนถึงทิวทัศน์แม่น้ำโขงที่ทอดยาวผ่านจังหวัด Nong Khai และ Bingkan เราได้เดินทางเลียบน้ำโขงไปแล้ว 3 จังหวัด ได้สัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวสุดอันซีนก็หลายที่ เรื่องราวสุดประทับใจมากมาย และคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันต่อที่จังหวัดนครพนม ไปนอนชมลำน้ำโขงแบบชิดตลิ่ง ไปเรียนรู้เรื่องราวของชาวเวียดนามที่อาศัยอย่างกลมกลืนในเมืองนครพนม จบสุดท้ายที่ศูนย์รวมจิตวิญญาณของชาวอีสานตอนบน พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์ ความสุขที่ทุกคนจะได้รับอยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ เข้าสู่การเดินทางวันที่ 3 กันนะครับ เราไปต่อกันที่จังหวัดนครพนม โดยเดินทางจาก Bingkan ผ่านถนนเส้นหลักสาย 212 จุดหมายของวันนี้คือจุดกางเต็นท์ริมแม่น้ำโขง ที่มีชื่อว่าอาจสามารถแคมปิ้งครับ ระยะทางห่างออกไป 160 กว่ากิโลเมตร
ครับ ก็ตอนนี้ถึง นคร
พนม
<laughs> นึกว่าจะบอกนครปฐม มาถึงนครพนมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ห่างจากที่พักเราประมาณสัก100-200 เมตร ก็เลยแวะกินข้าวกันก่อนนะครับ เป็นร้านริมแม่น้ำโขงนะครับ วันนี้ผมต้องได้กินปลาแม่น้ำโขงครับ สั่งไปแล้วครับ เป็นปลาคังกับปลาเผาะนะครับ
ต้องได้กินปลานะ
ได้กินปลาแม่น้ำโขง นะครับ ตอนนี้อยู่นครพนมแล้วครับ เดี๋ยวก็กินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวเข้าไปกางเต็นท์กันที่ชื่อแคมป์ว่าอาจสามารถแคมป์นะครับ อยู่ห่างจากนี่นิดเดียว นะครับ
เพลิน
จองที่พักกันไว้แล้ว
เพลิน
ทางอีสานนี่ตรงตรง ตรงจนแบบ แทบจะหลับ แต่ก็ยังดีนะรถน้อยนะครับ รถไม่ค่อยติด สบายๆ แจ่มครับ ยังไม่เคยรีวิวของที่ตัวเองใช้เลยเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นทริป เป็นเต็นท์วิดาริโดนะครับซันชาย สำหรับ2คนนะครับ มามอไซค์ก็สบายหน่อยไม่ต้องใหญ่เหมือนอันนู้นอันนู้นใหญ่ไป แล้วก็ที่นอน
เราก็นั่งกินตรงนั้นใช่ไหม
ได้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะนี่ครับที่นอนผมจะใช้เป็นแบบพองลมนะครับ
มาคนแรกเลย
นะ ดูที่นอนพองลมนี่ ดูนะครับ อันนี้เป็นพื้น2คนข้างล่างเนี่ยผมปูฟอยล์ไว้เพื่อกันความชื้นนะ คือมันชอบชื้นถ้าเป็นหญ้าอะไรพวกนี้นะครับก็ นี่เลย ก็หนาประมาณ 5-6 เซนนะครับตัวนี้เวลาพองเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องไปเป่าลมเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้สัก ประมาณ 10 นาทีมันก็จะเต็มนะครับ ความหนาที่นอนก็ประมาณ 3-5 เซนนะครับเราสามารถเป่าเพิ่มให้มันตึงๆได้แต่ผมไม่ต้องเป่าเพราะว่าผมมี top up นะครับ เป็นผ้าห่มหมอนนี่ครับ ที่ใช้รองหลังคนซ้อนมานะ เราก็มาปูเพิ่มเพื่อความนุ่มนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็หมอนนะครับ ตัวนี้ทีเด็ดเลยตัวจบเลยตัวนี้บอกเลยว่าตัวจบ ไม่ต้องไปซื้อยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นใช้มาหลายแบบแล้วมันไม่สบายหัวนะอันนี้ดีสุดเลยที่จะใช้มา เป็นของเคชัวนะครับซื้อที่ดีแคทลอนตัวนี้500มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับเป่า 3-4 ทีก็เต็มแล้ว ประมาณนี้นะครับ เนี่ยผ้ามันนุ่มมากทุกคนดูดิแล้วไม่มีเสียงเลยเห็นไหม มันเหมือนหมอนที่เป็นเป่าลมเป็นหนังกำมะหยี่หรือว่าเป็นพลาสติกอ่ะพวกนั้นมันจะมีเสียงนะอันนี้นุ่มหัวมากแล้วก็มันสามารถที่จะถอดซักได้นะครับตัวนี้มันเป็นปลอกเฉยๆนุ่มมากตัวนี้แนะนำเลยครับไปหาดูนะครับ ที่เคชัวนะมีขาย
อันนี้เดี๋ยวพี่ไก่จะไปถนนคนเดินเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
อาจจะมีก็ได้มันมีปีใหม่ไง
จะมีหรือเปล่า เข้าแหละแต่ไม่รู้ว่ามันมีหรือ
เขาบอกว่าวันนี้มีก้องห้วยไร่
ที่ไหน
ที่อะไรนะ ตรงพญานาคอ่ะ
ตรงพญานาค
เขาบอกว่ามอไซค์ชอบเอารถไปจอดขายกันตรงนั้น
ดูฟรีด้วยนะก็ห้วยไร่อ่ะ
เออ
คนนี้เหรอ
บ่มีอีหยังมาพังทลาย
โอ้จะเอาคลิปนี้ลง
ตอนนี้ก็ถึงที่กางเต็นท์แล้วนะครับ มากันพระอาทิตย์ตกเร็วมากเลยครับกางกันแทบไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ชื่อว่าอาจสามารถแคมปิ้งนะครับ ปัจจุบันนี้เขาเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือร้านเขาปิดปรับปรุง แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเขาจองเอาไว้นะครับ เป็นคนที่รู้จักที่นครพนมเนี่ยติดต่อมาเพื่อขอกางเต็นท์บริเวณริมโขงตรงนี้นะครับ อากาศดีครับวันนี้ลมเย็นมากนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะหนาวขนาดไหนนะครับ เป็นคืนแรกครั้งแรกที่นครพนม ครับ
คืนแรกครั้งแรกที่นครพนมกับอาจสามารถแคมป์ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้เขาปิดปรับปรุงนะครับแต่ว่าทางเราได้ทำการจองล่วงหน้ามาแล้วกว่า1เดือนก็เลยได้ความเป็นส่วนตัวสุดๆจากจุดนี้นะครับคืนนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ตัวเมืองครับไปเดินชิลๆกันที่ถนนคนเดินเลือกหาของกินแล้วยิ่งช่วงเทศกาลฤดูหนาวแบบนี้เขามีการประดับไฟแสงสีทั่วเมืองเลยนะครับ โดยจะเริ่มฉลองกันตั้งแต่คริสต์มาสจนถึงปีใหม่เลย ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันของตัวเมืองนครพนมที่ห้ามพลาดเลยนะครับ
หน้าตอนนี้หน้าเป็นสีไปหมดแล้ว <laughs> อุโมงค์เปลี่ยนไปเรื่อย อันนี้เขาจัดงานเป็นอุโมงค์ไฟนะครับ แจ่มมากเลย ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ ยาวเป็นกิโลเลยแหละ แจ่มมากดูสิ อยากให้กรุงเทพมีแบบนี้บ้างจัง อรุณสวัสดิ์นะครับ เช้านี้นะครับที่ นครพนม พระอาทิตย์ขึ้นหน้าเต็นท์เลยนะครับ ก็บรรยากาศดีมาก นะครับ อากาศก็เมื่อคืนราวๆ10กว่าองศาเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้หนาวมากเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าบรรยากาศแบบลมดีมากนะ เช้านี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นข้างหน้าเลย ตื่นมาก็เจอเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย <laughs> เดี๋ยวเช้านี้ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไป ชมตลาดเช้าในอำเภอเมือง นครพนมนะครับ เพราะว่ามีร้านเด็ดๆก็จะเป็นร้านพวกอาหารเวียดนาม อาหารเช้าจำพวกไข่กระทะอะไรพวกนี้ แล้วก็ทีเด็ดเนี่ยเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เนี่ยมีหลายร้าน แล้วก็บอกว่าหลายร้านนี่อร่อยเกือบทุกร้านเลยนะครับ แต่ก็จะมีเจ้าดังๆที่เปิดมา 40-50 ปีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า อยู่ตรงไหนแล้วเปิดหรือยังด้วยนะครับ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงนิดๆนะครับ อาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยมาก ไปครับ เดี๋ยวเข้าเมืองกัน สวัสดีนะครับทุกคนตอนเช้านี้นะครับที่แรก ที่เรามาแวะกันที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับก็คือที่นี่ครับ โบสถ์คริสต์รองอาสนวิหารนักบุญอันนานะครับ ก็จะอยู่บริเวณก่อนที่จะเข้าไป ถนนคนเดิน นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ เป็นโบสถ์คริสต์ที่เก่าแก่ของจังหวัดนครพนมนะครับ นครพนมนี่น่าจะมีคนคริสต์เยอะนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนคนที่อพยพมาก็คือจากทางเวียดนามเนี่ยก็มาอาศัยอยู่ที่นี่เยอะเลยนะครับ เป็นเมืองที่มีพหุวัฒนธรรมแล้วก็หลากหลายศาสนาที่อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนทีเดียวนะครับบ้านเก่าๆนี่ก็จะเป็นทรงแบบ ทรงคริสต์นะครับประมาณนั้นนะ
ขึ้นหน้าหน่อยขึ้นหน้าหน่อยจะได้เรียง
เมื่อคืนนี้ที่เรามาตรงนี้ก็บริเวณนี้เขาจะจัดแต่งไฟสวยมากเลยนะครับแล้วก็จะมีงานด้วยนะ แจ๋วนครพนมยามเช้า
เกินคาดไปเยอะเลยนะครับสำหรับบรรยากาศโรแมนติกโรแมนติกในเช้านี้กับจุดถ่ายรูปเช็คอินในตัวเมืองแต่ที่ตั้งใจกันจริงๆคือเรื่องกินครับ เขาบอกว่ายามเช้าที่นครพนมอาหารขึ้นชื่อคืออาหารเวียดนามครับแต่จะมีอะไรที่ผมกินได้บ้างนี่สิต้องไปค้นหากันดู
ขับผ่านจนต้อง จอดแล้วเดินกลับมาซื้อนะครับ ปาท่องโก๋ครับโอ้อยากกิน ไม่ได้กินมาหลายวัน นี่ครับปาท่องโก๋ ศรีเทพครับ เจ้าดังแห่งเมืองนครพนม
ซื้อเผื่อแล้ว
นี่ครับทุกคน ปาท่องโก๋ ศรีเทพครับอันนี้
20 บาท
20 บาทนะครับเนี่ยโหเต็มถุงเลย
แม่เจ้า มาเยอะขนาดนี้
เป็นเจ้าดังนะครับของ
อันนี้ 5 บาท
อำเภอเมืองนครพนม ต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่า ใช้เวลาทำหน่อยแล้วก็ลูกค้าเขาเยอะนะครับ
เขาขายของใหม่ๆ
ใช่แต่คุณลุงคุณป้าน่ารักครับ
น่าจะเป็นชู่กินหน้า
อร่อยนะ
อร่อย
20 บาทได้เต็มถุงเลย แป้งอร่อยนะ แจ่ม
น้ำมันไม่เก่าเลย
มีหน้าคนเพียบเลยร้านเนี้ย
สามีต้องถามว่าแหนมเนือง น่าจะได้
ต้มเส้น ถึงนครพนมนะครับ เป็นถิ่นที่มีคนชาวเวียดนามเนี่ยอยู่เยอะนะ เอกลักษณ์อีกอย่างของเวียดนามก็คือเฝอครับอันนี้ครับเป็นร้านเฝอเนื้อนะครับเป็นร้านเฝอเนื้อ จะไม่เหมือน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสักเท่าไหร่แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนเฝอมีผักมีถั่วงอกให้ด้วยนะแล้วก็นี่มีน้ำจิ้มให้ดู น้ำจิ้มครับ จิ้มไว้กินกับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับคล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้นะ
รสชาติเหมือน
ลองดูครับ อารมณ์จะคล้ายๆ สุกี้ แต่กลิ่นจะมีเอกลักษณ์หน่อย ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ
น่าอร่อยจริง ลองกินเลย กะปิกับพริกอะ โอ้งง
อันหนึ่ง พริกย่างจิ้มกับกะปิ
อร่อยลงงง
อร่อยเฉยอ่ะ
อืม
อร่อยเฉย
อืม
เพื่อให้เข้าถึงวัฒนธรรมเวียดนามที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย เราจึงต้องเดินทางไปกันที่ชุมชนเวียดนามกับสถานที่เที่ยว2แห่งที่อยู่ใกล้กัน ที่แรกครับ บ้านลุงโฮ วงเล็บดั้งเดิมนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวนะในอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ที่ ควรมานะครับ ก็คือบ้านลุงโฮนั่นเองนะครับ เป็นบ้านพักเก่าสมัยท่านประธานโฮจิมินห์ที่มาวางแผน กันอยู่ที่นี่นะครับ ในการกอบกู้ประเทศเวียดนามนะครับ ให้คืนจาก ฝรั่งเศส นะ ไปดูกันครับว่ามีจุดไหนที่ถ่ายรูปสวยๆได้บ้างครับ
บ้านลุงโฮจิมินห์ดั้งเดิมหลังนี้คือของจริงนะครับ สิ่งของทุกอย่างยังถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี เหมือนครั้งที่ท่านได้มาอาศัยอยู่ในช่วงกอบกู้เอกราชของเวียดนามครับ ใครอยากฟังประวัติก็จะมีพี่สาวท่านหนึ่งนะครับ คอยบรรยายให้ฟังแบบออกรสออกชาติเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว
ไปถ่ายที่ประวัติศาสตร์กู้ชาติยวนก่อนที่เป็นประเทศเวียดนาม
ผมว่ามันน่าจะดูเกินไปสักนิดนึงนะครับก็เลยขอปลีกตัวไปเดินชมบ้านดีกว่าครับ เพราะว่ายิ่งฟังมันยิ่งมึนครับ
ใกล้มากคนที่กู้ชาติ100 กว่าโลพอดีเลย
อ๋อ อ๋อ
คุณไม่ต้องไปถ่ายที่อื่นหรอกที่อุดรพิจิตรไม่ใช่ค่ะ
ที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะคุณไม่ต้องมายกย่องแอนปอประวัติศาสตร์เอางบประมาณอย่างนั้นหรอกค่ะ
อ่า
ถ้าจะกู้ในอุดรพิจิตรตายพอดีแล้วลุงโฮก็ไม่มีส่วนไปกู้ข้างในเลยค่ะ
อ
คนืขบวนการกู้ชาติต่างหากแต่ด้วยเหตุผลทำไมให้ลุงโฮมาเป็นประธานเพราะทุกคนกู้หมดแหละแต่ลุงโฮคนเดียวที่เรียนต่างประเทศแต่อยู่นอกประเทศ
ม อืม
ไอ้คนกู้วางแผนอีกทีหนึ่งเพราะลุงโฮออกจากยวนตอนอายุ20 ปี
ลักษณะของตัวบ้านลุงโฮจิมินห์นะครับก็จะมีลักษณะเป็นบ้านโบราณสร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมไทยผสมกับเวียดนามได้อย่างลงตัวทีเดียวนะครับ และในบริเวณใกล้ๆกันก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านมิตรภาพไทยเวียดนามหรืออนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ที่สร้างขึ้นใหม่ครับไว้จัดแสดงเรื่องราวชีวประวัติของท่านโฮจิมินห์ให้ได้ศึกษากันอีกด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ
จากบ้านลุงโฮ ต้องบอกว่าเป็นบ้านลุงโฮดั้งเดิมนะครับ
อ่า
อยู่ใกล้ๆกันอีกประมาณ400 เมตรจะเป็นอนุสรณ์สถานเหมือนกันแต่เป็นของรัฐบาลสร้างนะครับ ก็อันนี้จะเป็นดั้งเดิมเป็นบ้านที่ของชาวบ้านดั้งเดิมที่ลุงโฮมาอยู่เลยส่วนอีกจุดหนึ่งที่อยู่ติดกันเนี่ยเป็นเหมือนเขาทำใหม่ ซึ่ง ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบใหม่ไม่ใช่บ้านแบบเก่าเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปดูเหมือนกันว่ามันจะแตกต่างกันยังไง นะครับ
ก็ให้มาแล้วค่ะให้มาทุกที่
อยู่ใกล้กันฮะไปดูซะหน่อย
นี่ไง อ่านี่ค่าเข้า
อะไรจะรับกันหน่อย
เออ
อะไรวะ 10 บาท
อันนู้น อันนู้นมีตู้บริจาค
ก็ตรงนี้จะเป็น อนุสรณ์นะครับมีหน้าผาจำลองด้วย นะมันแตกต่างกันก็คือตรงนู้นจะเป็นบ้านเก่า แต่ตรงนี้จะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เขาทำขึ้นมาใหม่ นะครับไม่ได้เลียนแบบกันนะครับแต่เหมือนกับเป็นสร้างอีกแบบหนึ่งเป็นคล้ายๆเป็น เขาเรียกว่าอะไรอนุสรณ์สถาน อย่างนี้ดีกว่า คนละแบบครับ อันนี้น่าจะมีงบประมาณจากส่วนกลางมาช่วยด้วยแหละดูสวยคล้ายๆเป็นเหมือนกับเป็นวัด นะเหมือนวัดเหมือนศาลเจ้าอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม แต่สองที่ไม่เก็บค่าเข้านะแล้วแต่บริจาค
ไม่ได้เก็บค่าเข้านะครับแล้วแต่บริจาค บำรุงสถานที่นะครับเข้ามาถ่ายรูปสวยๆครับ
ผมก็เพิ่งจะทราบนะครับว่าทางอีสานตอนเหนือของเราจะมีชาวเวียดนามอพยพเข้ามาอาศัยกันอย่างมากมายหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับและดูจะมามากสุดก็คือในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นี่แหละครับและอยู่อาศัยกันมาอย่างยาวนานจนกลมกลืนกลายเป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนามที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมและประเพณีของตนเองไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเช่นภาษาพูดอาหารเวียดนามและการนับถือศาสนาซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นศาสนาคริสต์นั่นเองครับ
ตอนนี้ก็หลังจากเก็บเต็นท์แล้วนะครับเราก็มาแวะกันที่ร้าน โฮชฮอชคาเฟ่นะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เดี๋ยววันนี้จุดหมายปลายทางของเรานะครับก็จะไปกันต่อที่พระธาตุพนมนะครับยังไม่จบนะครับสำหรับนครพนม อาหารอร่อยมากครับ ชอบมากเลยแล้วก็เดี๋ยวพาไปน้องเขาพาเดี๋ยวพาน้องเฟรมเขาอยากไปไหว้พระธาตุพนมนะครับแล้วก็เป็นทางผ่านด้วย แล้วเดี๋ยวไปหามื้อเที่ยงกันที่นั่นแล้วเราก็ต้องไปจัดส้มตำของนครพนมอีกหนึ่งเมนู ไปครับ ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ จุดหมายสุดท้ายในอำเภอ ในจังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็เป็นจุดหมายที่สำคัญที่สุดของจังหวัดนครพนมนะครับ นั่นก็คือพระธาตุพนมนะครับ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มานะที่นี่ หนึ่งในสถานที่สำคัญของนครพนม ครับ ใครมาทางจังหวัดนครพนมก็ต้องมาแวะ ถึงแม้เราจะไม่ได้เข้าไปสักการะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ผมมาดูพุทธศิลป์นะครับ ความงาม เพราะว่าที่นี่ พระธาตุองค์นี้นะ อายุไม่น่าจะต่ำกว่าพันปีนะ น่าจะประมาณพันปีได้
ใช่แล้วล่ะครับ พระธาตุพนมแห่งนี้มีอายุเก่าแก่มากกว่าถึง 2,500 ปีเลยนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพุทธกาลถึงช่วงพ.ศ. 8 เลยทีเดียว แม้จะผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ผ่านช่วงเวลาที่มีการสู้รบกันในพื้นที่แถบนี้ แต่ที่นี่ก็ยังคงรักษาสภาพสมบูรณ์ รอดพ้นจากการทำลายจากศัตรูมาได้อย่างยาวนาน และกลายเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของชาวอีสานตอนเหนือตลอดไป
เขาไปกันแต่เราไม่ไปหรอก
เตรียมตัว แล้วอ้วนนี่ครับ ที่บอกว่าคอม mission เนี่ยไม่จบใช่ไหม นครพนมส้มตำปลาร้านครพนมนะครับนี่หน้าตาเป็นงี้
ทำไมมันเหมือนตำไทยเลย่อ่ะ
นี จังหวัดที่3ใช่ป่าวะจังหวัดที่4สิ
สี่
แต่ละร้านนะ รสชาติจะไม่เหมือนกันเลย รสชาติปลาร้านะ แต่อร่อยทุกที่บอกเลยว่ามาภาคอีสานนี่ไม่ผิดหวังเรื่องส้มตำเด็ดจริง
หนูไม่ค่อยทากันแดด มันกะหมดแล้ว ไม่ชอบทา ไม่สนุกทากันแดด
แจ่ว
ทาเหมือนกันอยู่บ้านไม่เคยทาครีมเลย
ก็สำหรับนครพนมนะครับคงจบเพียงเท่านี้ จุดหมายต่อไปจังหวัดต่อไปนะครับก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเราจะไปนอนกันที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าผาน้ำทิพย์นะครับ ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเราจะผ่านมุกดาหารและยโสธรด้วยนะครับ แต่ว่าแค่ผ่านอย่างเดียวแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับไปครับลุย
เที่ยวเมืองไทยยังมีอีกมากมายต่อให้พวกมึงตายก็ยังไปไม่หมดให้กูตายดีกว่าจะไม่ได้ขี่รถเที่ยวแม่งให้หมดพวกเราโกกันเกอ